สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมในเพชรยนต์นะครับ วันนี้มีรถเข้ามาใหม่นะครับ โอ้โหต้องบอกว่าหล่อจัดเลยคันนี้นะครับสำหรับใครที่เป็นสาวกรีโวนะครับพลาดไม่ได้เลยคันนี้นะครับ ต้องบอกว่าออปชั่นหนักๆท่วมๆเลยนะครับ แต่ราคานี่สบายกระเป๋า นะครับ คันนี้เป็น Toyota Revo นะครับ 2.4 E Plus นะครับ แต่งออฟโรดนะครับ สุดสวยนะครับ ขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ ตัวรถเป็นปี 2019 นะครับ เป็นปี 2019 นะ เลขไมล์คันนี้อยู่ 91,000 กิโลนะครับ เลขไมล์ 91,000 กิโลนี่น้อยมากเลยนะครับสำหรับรถ 4 ประตูตัวนี้นะครับ ราคาเสนอขายอยู่ที่ 669,000 บาท นะครับ กับตัว 2.4 E Plus ตัวสูงนะครับ หล่อๆ แบบนี้เลยนะครับ พลาดไม่ได้นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามากันได้เลยตามเบอร์ที่ขึ้นโชว์ด้านล่างนะครับ 062-640-7776 นะครับ ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้เราเติมรถเข้ามาค่อนข้างเยอะ นะ มันก็จะได้รถ แปลกๆนะ ที่สวยๆหล่อๆ ถ้าใครรออยู่นะครับ คันนี้แน่นอนนะครับ Revo 4 ประตูยกสูงเกียร์ธรรมดา ปี 2019 ราคา 669,000 บาทนะครับ แต่งหล่อมาหมดละ ใครได้ไปยังไงก็คุ้มนะคันนี้ ตัวรถเป็นสีดำนะครับ เป็นสีดำทั้งคันเลย ตัวกระจังหน้านี้เขาเปลี่ยนมาจากศูนย์นะ ที่มันเป็นชุดแต่งของศูนย์เขาอะที่มันจะมี ในตัวมันจะมีเฉพาะในตัว e-Plus มั้งที่เขาชอบทำให้มันเป็นกระจังหน้าส้ม แล้วก็ตัดดำด้าน แล้วก็จะมีโป่งล้อ มันจะมีอยู่รุ่นหนึ่งนะที่ป้ายแดงเขาจะทำออกมาแบบนี้ ก่อนหน้านี้ที่เพชรยนต์ก็มีอยู่ 3 คันนะแต่ขายไปหมดละตอนนั้นเป็นเกียร์ออโต้นะครับแต่คันนี้เป็นเกียร์ manual นะครับ6 สปีดกับเครื่องยนต์ 2.4 ลิตรนะครับสีดำ4ประตูสวยๆนะครับต้องบอกว่าคันนี้จัดหนักจัดเต็มนะไฟหน้าก็เป็นโปรเจคเตอร์เต็มระบบเลย นะครับมี daytime running light นะแล้วก็มีโป่งล้อนะครับเป็นสีดำด้าน นะครับชุดกันชนนะครับแนบสนิทเลยเพราะว่าตอนนี้รถเดิม นะครับต้องบอกว่ายังไม่ได้มีการเคลียร์งานหรืออะไรเลยนะรถมันเพิ่งเข้ามาใหม่ นะครับต้องบอกว่าคันนี้เข้ามาถึงล้างตั้งขายได้เลยสวยมาก นะครับเดี๋ยวทะเบียนเราเปลี่ยนเป็นกรุงเทพนะครับเพราะว่า มันกำลังทำเรื่องอยู่ตอนนี้นะครับก็ทำเรื่องโอนอะไรต่างๆอยู่นะครับเดี๋ยวทะเบียนก็ต้องเปลี่ยนเป็นกรุงเทพ นะคันนี้ก็เป็นยางแบบว่า กึ่ง mud terrain นะครับของ Maxxis นะครับท่านผู้ชมดูนะครับล้อและยางก็ ราคาก็เอาเรื่องแล้วนะครับกับราคาตัวรถคันนี้ 669,000 นะครับ ได้ชุดอัปเกรดโช้คอัพเป็น strut มาอีกนะครับเป็น strut ปรับเกลียวนะครับสูงได้ต่ำได้นะถ้าเราเบื่อแบบออฟโรดแล้วเราก็เปลี่ยนล้อแล้วก็ กดสปริงมันลงนะครับคันนี้ก็เป็นแม็ก5ก้าน6รูร้อยนะครับยางก็จะมี paint ตัวหนังสือเป็นสีขาว นะครับ โหสีเดิมๆมากสวยมากนะครับ กระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับตรงปลายมีไฟเลี้ยวนะมาพร้อมโลโก้ นะครับ นี่นะต้องบอกว่าตัวรถคันนี้เดิมสุดๆเลย ติดฟิล์มรอบคันเรียบร้อยนะครับข้าง80หน้า60นะครับด้านบนจะมี rack หลังคามาให้ นะครับอันนี้เขาติดเพิ่มมาจากศูนย์นะครับเป็น rack หลังคาพร้อมแบบถ้าใครซื้อไอ้ตัว rack มาต่อก็พาดแล้วก็ล็อกได้เลยใช้งานได้เลย 100% นะครับหลังคาไม่มีรั่วซึมแน่นอน นะตัวบันไดก็เป็นสีดำนะครับเป็นสีดำด้าน สวยๆไม่มีบุบสลายนะครับ รถเดิมมากนะครับสวยด้วยมี sport bar ให้อีกข้างหลังเป็นงานไฟเบอร์นะครับ จริงๆตัวนี้มันเหมือนของตัว Rocco เนาะ โทนสีอะไรต่างๆนะครับก็ต้องบอกว่าร้านที่ลูกค้าไปทำมาก็ ค่อนข้างดีงานดีนะครับงานเนียนด้วยเป็นสีเทาตัดสีดำเงา กระจกด้านหลังไล่ฝ้าเรียบร้อยนะครับ โลโก้ Prerunner อยู่ครบ นะคันนี้ราคา 669,000 บาท นะครับล้อด้านหลังกับด้านหน้าก็เป็นล้อขนาดเดียวกันยางก็เป็นปีเดียวกันนะครับดอกยางทุ่มๆเลย นะ เหมือนยางรถไถอะวิ่งไปตะกุยที่ไหนก็ได้นะครับ แล้วก็คัสซีเดิมๆนะตัวรถไม่มีผ่าไม่มีเว้านะครับ จะเห็นได้ว่าไม่มีสนิมเลยนะ เลขไมล์ 90,000 นะครับกับรถราคา 669,000 บาทตัว E Plus นะครับได้หน้าหล่อแล้วเป็นเกียร์ manual นะครับใครที่แบบสายลุยๆนะครับหรือหารถสวยๆไว้ใช้งานก็คันนี้เลยนะครับติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ 0626407776 นะครับผมในเพชรยนต์นะครับคนเดิมเนาะ นะครับคันนี้มีกล้องมองหลังให้นะครับตัว E Plus มีกล้องมองหลังให้เดี๋ยวแอบส่องใต้ล่างก่อน ด้านหลังก็โช้คก็มีการปรับเซตมาใหม่เช่นกัน นะครับ เพราะว่ามันเหมือนกระบอกมันยาวขึ้นนะเนาะ นะครับแต่ท่อยางอะไหล่อะไรต่างๆอยู่ครบนะครับเป็นของเดิมจากโรงงานหมดเลย ตัวรถคันนี้ต้องบอกว่าเครื่องยนต์เดิมนะครับท่อเสียเดิม ไม่มีตัดแต่งแน่นอนนะครับแม็กไลเนอร์ก็เป็นของ Toyota เอง นะครับจุดจับยึดอะไรต่างๆก็สมบูรณ์ นะครับฝาท้ายคันนี้ก็เดิมๆนะครับ มีเม็ดอะไรอยู่ครบหมดนะครับรถสวยๆนะครับคันนี้เป็นปี 2019 นะครับก็ต้องบอกว่ายอดจัดก็คงแบบ ล้นๆนะยังไงก็ฟรีดาว นะครับจัดเต็มฟรีดาวแน่นอนคันนี้นะครับ Revo 2.4 E Plus ปี 19 สีดำสวยๆเลยนะครับ ไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายเดิมโรงงานนะครับกันชนก็เป็นสแตนเลสแข็งๆนะครับไม่มีรอยบุบไม่มีอะไรเลยนะรถสวยมาก นะครับ ถัดมาฝั่งคนขับนะครับด้านหลังก็ล้อยางอะไหล่ก็ เห็นกันอยู่แล้วก็ตัวคัสซีอะไรก็เนี่ยส่องกันเห็นยันเลขเลย นะครับนะท่อพักกลางก็ยังอยู่นะท่อไม่มีขึ้นสนิมนะ ก็คือต้องบอกเลยว่ารถคันนี้สวยนะครับแต่ผมยังบอกเลยว่าราคามันถูกมากเลยนะ 669,000 นะครับ เบาะเป็นเบาะหนังนะครับสีดำไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับเบาะเดิมๆนะครับชุดเครื่องมือยางไอชุดเครื่องมือแม่แรงอยู่ใต้ล่างของเบาะนะครับคันนี้ก็มีแค่เอาหัวหมอนไป เก็บงานนิดนึงนะครับ นี่กระจกก็ยังเป็นโตโยต้าแท้ทุกบาน นะครับเพราะฉะนั้นรถคันนี้ต้องบอกว่าสภาพเดิมสุดๆนะครับเลขไมล์ 91,000 370 กว่ากิโลนะครับพวงมาลัย multifunction ฝั่งซ้าย นะครับ เป็นหนัง3ก้านนะครับ สวยๆเลย นะ นี่ก็เนี่ยไม่มีถลอกเลย นะสวยจริงนะครับคันนี้ จอเป็นจอ touch screen นะครับ ตัวนี้นะสามารถใส่ CD แล้วก็เชื่อมต่อ USB นะครับ หรือว่า จะบลูทูธนะครับ เปิดเพลงจาก YouTube ฟังอะไรก็ได้หมดนะครับ มี power outlet นะ USB AUX นะครับ แอร์เป็น manual นะครับ แสงมันเข้ากล้องเนาะนะครับ แอร์เป็น manual นะครับ เกียร์เป็นเกียร์ manual 6 speed นะครับ หัวเกียร์ก็จะมีการใช้งานบ้างนิดนึงนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราเก็บงานให้นะ แล้วก็ปุ่ม Eco Mode และ Power Mode นะครับ ก็ยังมีให้เหมือนเดิมในตัว Revo นะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่อง ไม่รู้จะเปิดขึ้นไหมนะ วันนี้นะครับเพราะฝากระโปรง Revo ต้องยอมรับเลยว่า หนักสุด นะครับ สักครู่หนึ่งนะครับ มา นี่นะครับ เพราะว่ารถมันสูงด้วย แล้วฝาโปรงมันค้ำสูงนะครับ ความสูงจากตัวพื้นก็ 2 เมตรกว่าอยู่นะครับ เปิดฝาโปรง ขย่งจนจะคิวจะขึ้นเลยเมื่อกี้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวห้องเครื่องของเจ้าคันนี้นะครับ แผ่นกันความร้อนอะไรก็เดิมๆหมดเลยนะครับ แล้วพวก รอยอาร์คเม็ดอาร์ครอยอะไรต่างๆ ของโรงงานยังอยู่ครบหมดนะครับ ต้องบอกว่าตัวรถอ่ะ ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะ หลุดมายังไงราคา 669 นะ รถปี 19 หัวน็อตไม่มีขยับฝากระโปรงแท้โตโยต้า ท่อไอเสียเดิมนะครับ เทอร์โบเดิม catalytic อยู่ครบนะครับ เครื่องไม่มีแกะ จะเห็นได้ว่ามันจะไม่มีคราบ อะไรที่เป็นพวกซีลที่เขาอัดกาวไว้เลยนะ เพราะว่ารถคันนี้เดิมมากนะครับ คานเดิมนะ เหล็กทั้งนั้นนะครับ โลโก้ R นะครับ ก็ฝาซ้ายแหละนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นรอยตัว ไม้ค้ำฝากระโปรง นะครับ สุดสวย คันนี้พลาดไม่ได้เลยนะ ที่ติดต่อกันเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 062-640-7776 กับผมเนสเพชรยนต์เลยนะครับ แบตอันนี้แบตใหม่ด้วย เป็นแบตแห้ง หัวแบตไม่มีขึ้นขี้เกลือนะ แห้งๆเดิมๆนะครับ แผ่นพงแผ่นเพจอะไรก็เดิมๆนะครับ ส่องเห็นหมดทุกจุดสติกเกอร์มอกอยู่ครบ นะครับ หัวน็อตฝากระโปรงอีกฝั่งหนึ่งก็ ครบเลย นะครับ ไม่มีถลอกนะครับ คันนี้ต้องบอกว่าสุดจริง นะครับสำหรับตัว Toyota Revo นะครับ 2.4 E Plus ปี 2019 นะครับ เกียร์ manual 6 speed สีดำยกสูงนะครับ เลขไมล์ 90,000 กับราคา 669,000 บาทคันนี้นะ ใครสนใจก็รีบๆเลยนะครับ ที่เบอร์ 062-640-7776 ครับ ผมเนสเพชรยนต์ครับ สวัสดีครับ